ออกมาเลยนะคะ ตรงๆนะคะหมุนแล้ว วันพฤหัสนะคะ หวยไทยวันพฤหัสที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่งวดที่สี่สิบสองออกอะไรลูกสองตัวล่างเลยนะ หรือหนูแล้ว แล้วแต่หนูจะเห็นแล้วแต่หนูจะให้นะสองตัวล่างหรือสองตัวบนก็ได้ ออกมาตรงๆในลูกแรกลูกเดียวเลยนะคะ ออกเลขอะไรโดนจิตโดนใจพี่ทอฝันจิตหมุนด้วยนะคะเพชรกล้า อุ้ย สีส้มนะแต่เมื่อกี้เห็นแวบๆแล้ว นะคะงวดที่ สี่สิบสองวันพฤหัสที่นะคะวันพฤหัสที่หนึ่งเมษายนนะคะงวดที่สี่สิบสองเลขที่ออกนะคะเป็นเลขที่ออกบ่อยมากเลยนะคะแต่มันเป็นเลขเหมือนเลขคล้ายกันอีกแล้วนะคะเหมือนครั้งที่แล้วคือหกกับเก้าอยู่ในเลขเดียวกันใช่ไหมคะครั้งนี้นะคะ แปดกับสามอยู่ในเลขเดียวกันนะคะไม่มีพยัญชนะภาษาอังกฤษไม่มีตัว B I N G O ไม่มีคำว่าบิงโกอยู่ข้างบนภาษาอ่าอยู่ข้างบนตัวเลขแล้วนะคะก็จะมีแต่แปดกับสามตรงๆเลยซึ่งน้องอาจจะมีถึงแปดหรือสามตัวเดียวก็ได้พี่เดเนาะเดี๋ยวค่อยมาสรุปที่หลังนะคะท้ายคลิปดูให้จบนะจ๊ะแต่ไม่รับประกันว่าจะออกหรือไม่ออกนะคะโอเคนะคะ number one นะน้องนะ โชคดีค่ะ แล้วออกเลขอะไรคะสองตัวตรงๆเลยนะเมื่อวานแปดสามวันนี้เลขอะไรคะเพชรกล้าให้โชคลาภทุกคนด้วยนะตรงๆแม่นๆเลยนะลูกที่สองแล้วนะคะ หมุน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 ตรงๆเลยนะเพชรกล้าโดนจิตโดนใจพี่ทอฝันหยุดหมุนด้วยนะคะ สีชมพูนะคะท่านผู้ชม อ๋อเมื่อวานได้แปดสามใช่ไหมคะแปดสามหรือสามแปด แปดสามนะคะวันนี้ได้ สองสามเลขสามหรือเลขแปดอาจจะมานะคะมีอยู่แค่นี้เองสวัสน้องให้แปดสามกับสองสามนะคะลองไปจับคู่ไขว้กันดูแต่ดูให้จบคลิปนะเดี๋ยวทอฝันกับพี่เดย์ก็จะตีความให้ใช่ไหมทอฝันนะคะ
สวัสดีครับผมเดย์ครับผม
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้หมุนปิงปองครบทั้งสองลูกแล้วนะคะคือลูกสีส้มไม่รู้จะเป็นส้มหล่นหรือเปล่านะคะสีส้มอ่ะพี่เดย์ถือไว้เลยนะคะ
ใช่แล้ว ครับผม
อ่ะนะคะแล้วก็ลูกสีชมพูนะคะ
ครับผม
ตามที่เห็นนี้เลยนะคะสองลูกตามนี้เลยนะแปดสามกับสองสามจริงๆแทบจะไม่ต้องมีเคาะอะไรเลยก็ไปจับคู่เอาเล่นเอาเองเนาะมีอยู่แค่นี้เองนะสี่ตัวจริงๆสามตัวที่ซ้ำว่าสาม
ใช่แล้ว
สามมันเบิ้ลกันสองครั้งนะคะวันนี้จะมาเลขเบิ้ลหรือเปล่านะพี่เดนะ
ครับ
หวยออกวันไหนนะวันพฤหัสใช่ไหมคะ
วันพฤหัสครับผม
วันพฤหัสส่วนใหญ่จะเบิ้ลปะไม่เบิ้ลนะ นะ
ครับ
แต่แล้วแต่พูดอะไรไม่ได้นะคะ
ใช่แล้วครับผมอ่าดูเอา
อ่าแต่ว่าทอฝันก็ตีความให้งวดนี้ขอบอกว่าได้เลขน้อยมาก
ครับ
มากที่สุดตั้งแต่เปิดเพจมาเกือบสองปี
ใช่แล้ว
นะสี่สิบกว่างวดแล้วนี่คืองวดที่สี่สิบสองวันพฤหัสที่หนึ่งเมษายนนะคะคือโอ้ยนะคะเกือบเกือบจะสองปีแล้วก็คือสี่สิบสองงวดแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นงวดที่ได้เล็กน้อยมากเพราะว่าเราเปลี่ยนปิงปองใหม่ไง
ครับ ใช่แล้ว
ไม่ต้องมีตัว B I N G O อยู่ข้างบนนะคะก็เป็นเพียวๆอย่างนี้เลยแต่ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าทอฝันตีความเลขอะไรได้ขอเตือนนะ
ครับ ครับ
หลายคนเนี่ยหยุดคลิปอยู่แค่นี้พอรู้ได้เลขปิงปองอะไร
ครับ
เลิกคลิปเลย ก็เป็นบุญเป็นกรรมของแต่ละคน
ใช่
เป็นดวงของแต่ละคน
ครับ
ถ้าใครดูจนจบเนี่ย ขอบอกว่าอาจจะเลขที่มันเข้าตรงๆ อาจจะอยู่ท้ายคลิปนี้ก็ได้
ครับ
นะ ที่ทอฝันกับพี่เดย์จะวิเคราะห์ให้ ใครที่ไม่มีบุญกับน้องอาจจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยนะคะ ทอฝันไม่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 บังคับนะคะว่าจะดูแค่ไหนนะคะ แล้วแต่ดวงของคนนะคะ
ครับ
ใครรักน้องจริงต้องดูจนจบคลิปนะคะ
ครับ
ก่อนที่จะไปดูเลขที่ทอฝันถอดความให้
ใช่ วิเคราะห์มานะครับ
นะคะพี่เดย์มีอะไรพูดไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยครับหลายต่อหลายคนก็ถามผมมาว่า เอ๊ะ พี่เดย์ถูกลอตเตอรี่เนี่ยบ่อยมากนะครับ พี่เดย์ห้อยอะไรหรือมีสิ่งใดที่กราบไหว้นะครับ นี่เลยครับ สิ่งที่ผมกราบไหว้อันดับแรกเลยครับ ก็คือองค์พระพิฆเนศนะครับ หมดไปแล้วแต่ว่าเพิ่งสั่งมาใหม่อีก ห้าสิบ องค์นะครับ ห้าสิบ องค์สุดท้ายนะครับ องค์พระพิฆเนศปางทักทุเศษหรือปางเศรษฐีนั่นเอง องค์พระพิฆเนศปางเศรษฐีนะครับ องค์นี้เช่าบูชา หนึ่งพัน บาท เช่าบูชา หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้เป็น องค์แรกที่ผมกราบไหว้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็ไหว้กับปู่เวสสุวรรณนะครับ ขอพรกับปู่เวสสุวรรณนะครับ พิมพ์นี้นะครับ สองร้อยเก้าสิบ บาท พิมพ์นี้ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ และปู่เวสสุวรรณแบบสามกษัตริย์นะครับ สามกษัตริย์พิมพ์นี้ สามร้อยห้าสิบ บาท สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ และก็แน่นอนครับ ว่านนะครับ จับเงินจับทองหรือว่านพญาเล็บคุดนั่นเองนะครับ ว่านนี้นะครับเช่าบูชา หกร้อย บาท เช่าบูชา หกร้อย บาท แต่ก่อนผมใส่เพียงแค่ใส่สร้อยสีดำๆ แต่วันนี้ผมมีทั้งเงินทั้งทอง เพราะว่านจับเงินจับทองครับผม และสุดท้ายครับก็คือสาริกาลิ้นทองนะครับ งานดีงานสวยงานเนี้ยบนะครับ องค์นี้ครับเช่าบูชา หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ จิกเงินจิกทองจิกโชคจิกลาภนะครับ วาจาเจรจาเป็นทรัพย์นะครับผม อันนี้นะครับสาริกาลิ้นทองนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับอยากจะสั่งนะก็สามารถ inbox เข้าไปในเพจได้เลยนะครับ เพจเพชรกล้าเดชนำโชคได้เลย หรือถ้าเกิดใครนะครับ ไม่สะดวกชำระเลยให้เก็บเงินปลายทางนะครับ จะเพิ่มรายการละ ห้าสิบ บาทนะครับ เพิ่มรายการละ ห้าสิบ บาท สามารถโทรไปได้เลยครับที่นะครับ call center นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ สอง หก สอง หก ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ นะครับ
หกสี่หกสองนะคะ
หกสี่หกสองนะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยนั่นเองนะครับ นะครับ มีวัน
งวดนะคะ บางทีน้องอาจจะไม่ให้อีกแล้วก็ได้นะคะ อ่ะลองโฟกัสดูนะคะ นี่แปดสามกับสองสามนะคะ เลขน้อยเพราะว่าแปดกับสามคล้ายกันอยู่แล้วแล้วสามก็มีทั้งสองลูกเลย
อืม ใช่แล้วครับ ครับ
ก็งวดนี้ไม่น่าจะตีความยากไหม ถ้ามันออกนะ
ครับ
แต่ทอฝันไม่รับประกันนะ เพราะน้องให้คนมาต้องหลายงวดแล้วนะคะ งวดที่ให้ตรงๆก็มีงวดให้ให้แบบ อ่าไม่ตรงก็มี หรืองวดที่ให้ที่ต้องตีความเอาเองก็มีนะคะเพราะว่า
ใช่แล้ว
อ่าน้องก็คืออยากให้ทำมาหากินด้วย ไม่ใช่ว่ารอลุ้นแต่หวยกับน้องอย่างเดียวนะคะ
ครับ
ก็อยากชีวิตมาฝากไว้กับเพชรกล้านะคะ เพชรกล้าบอกเสมอว่านะคะ
ครับผม
น้องนะคะ หนูจะให้โชคได้ทุกอ่างวด แต่ไม่ได้ให้โชคทุกคน ก็นั่นหมายความว่าอาจจะมีบางคนที่ได้แล้วบางคนที่ไม่ได้เพราะบางทีน้องไม่ได้ไม่ให้นะ
ครับ ใช่แล้ว
แต่บางทีมันไปโผล่รางวัลสามตัวล่าง
ครับ
ซึ่งต้องซื้อลอตเตอรี่สามตัวล่างหรือสามตัวหน้า
ใช่ ค ครับ
นะคะสามตัวหน้าที่เป็นลอตเตอรี่อย่างเงี้ยบางคนก็ไม่ถูกแต่น้องไม่ใช่ไม่ให้น้องให้ค่ะแต่บางทีมันไม่ใช่เป็นรางวัลสองตัวล่างสองตัวบนอย่างเงี้ยมันไปโผล่สามตัวหน้าก็มีในบางงวดนะคะซึ่งงวดนี้พี่นะคะกับลูกเพจนะขอลองเพชรก้านนะคะลูกทั้งสองหุ่นเลยนะเพชรก้านนะขอลองให้มันเป็นอยู่รางวัลสองตัวล่างนะคะ
ครับ ใช่แล้วครับผม
สองตัวล่างสองตัวบนได้เลยนะอ่ะเลขที่ออกก็คือ
คือเลข
นี่ค่ะ
นี้เลยครับผม อ่า แคปเลยนะครับผม แคปไว้นะครับ จดไว้นะครับ
แคปเลยค่ะ
ครับ
นะคะมีแปดสามกับสองสามทอฝันก็มาไขว้กันก็ได้แปดสาม แปดแปด สามสาม สองสาม แปดสอง แปดห้าและห้าสามมีแค่นี้ค่ะเจ็ดตัวเขาเรียกว่าเจ็ดคู่ปะเจ็ดหางเหรอแต่แปด
ครับ จะเรียกว่าเจ็ดหางก็ได้ครับ แต่สำหรับผมเรียกว่าห้าหางนะครับ ส่วนแปดแปดกับสามสามไม่ต้องกลับ
อ๋อก็ไม่ต้องกลับก็ถือว่าห้าหาง
ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ ใช่ครับ
นะหนึ่งนับยังไงว่าเป็นห้าหางนับสิ
ก็นี่ไงครับ ก็ได้แปดสามนะครับ
หนึ่งหาง
ได้สองสามได้แปดสองได้แปดห้า
ก็สี่แล้ว
ได้ห้าสาม
ค่ะ
ห้าหางนี้นะครับ กลับไปกลับมาเพื่อไปซื้อลอตเตอรี่นะครับส่วนแปดแปดกับสามสามไม่ต้องกลับไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยตามนี้นะครับ
อ๋อ แต่แปดแปดสามสามไม่ต้องกลับ ค่ะ
สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ซื้อลอตเตอรี่นะคะ แล้วใครอยากจะหาลอตเตอรี่เลขสามตัวนะคะนะคะอ่าเลขลอตเตอรี่สามตัวล่างนะคะเป็นรางวัลสามตัวล่างหรือสามตัวหน้าก็ได้เนาะสามตัวหน้าลอตเตอรี่เผื่อแบบอุ้ยเห็นมีสามตัวหน้าที่เป็นแปดสามสอง
ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ครับ ใช่ครับ
สองสามสามสามสองสามสามสองแปด
ครับ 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 ครับผม
นะคะก็ตามนี้นะคะสามตัวซึ่งไม่รับประกันนะพี่เดย์เพราะว่าน้องให้คนมาเยอะแล้วแล้วก็ไม่รับประกันว่ามันจะเป็นสองตัวล่างหรือเปล่าหรือสองตัวบนอันนี้ไม่รับประกันเพราะว่าเราไม่รู้ว่ารางวัลที่น้องให้หรือเลขที่น้องให้มันจะไปโผล่รางวัลไหนนะคะแล้วแต่ดวงนะคะ
ครับ ครับผม ครับผม
ใครที่มีโชคมีลาภนะคะอยากจะทำบุญสนับสนุนเพจนะเป็นค่าขนมค่าของเล่นน้องเพชรกล้าหรือร่วมทำบุญสร้างเทวาลัยกับน้องเพชรกล้าตามกำลังศรัทธานะคะ
ครับ ใช่ครับผม ครับผม
ก็
ครับ
สามารถร่วมบุญได้ที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลขที่น้องให้นะคะเลขนี้ถือว่าน้อยมาก
ครับ ครับ ใช่แล้วครับ
นะถือว่าน้อยที่สุด
น้อยที่สุดเท่าที่หมุนลูกปิงปองบิงโกมาครับ
เท่าที่เคย ให้มา นะคะน้อยที่สุดคือเจ็ดตัวทอฝันไม่เคยให้เจ็ดตัวเลยทอฝันให้ประมาณ
ครับ
ยี่สิบสามสิบ ตัวในแต่ละงวดนะคะแต่ว่ารอลุ้นลอตเตอรี่พี่เดย์ได้
ใช่แล้ว
อีกนะคะในไลฟ์สดวัน
วันอาทิตย์นะครับโค้งโค้งสุดท้ายนะครับ
วันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์โค้งสุดท้ายพ
วันวันอาทิตย์จะทำไลฟ์สด
ี่เดย์จะเปิดลอตเตอรี่
ใช่แล้วครับ
ให้ดูด้วยนะว่าพี่เดย์เพราะพี่เดย์ซื้อหวยถูกทุกงวดเพราะพี่เดย์มีของดีที่พอพอฝันเออสรรหามาให้เนี่ยนะคะเออเดี๋ยวจะเปิดลอตเตอรี่กัน
ใช่ ใช่แล้ว ครับ ครับ วันอาทิตย์ที่
นะคะ
ยี่สิบแปด นะครับเวลาสักสี่โมงครึ่งนะครับจะบอกลอตเตอรี่
แต่ว่า เพราะพี่เดย์ ถูกหวยตลอดเลยโดยเฉพาะลอตเตอรี่มีให้โชว์กันทุกงวดเลยแต่จริงๆพี่เดย์ก็ซื้อตามนี้นั่นแหละแต่ว่าอาจจะมีเลขเพิ่มเติมที่พี่เดย์ชอบอีก
ครับ ครับ ใช่แล้ว ใช่ครับ
อ่ะพี่เดย์มันมีเจ็ดตัวน้อยมากเลยนะคะถ้าพี่เดย์เลือกตัวเดียวเลยในคลิปนี้พี่เดย์คิดว่าอะไรจะมาคะอ่ะตัวเดียวเลยฟันธงไปเลยนะคะแต่คือเราไม่วงกลมให้ทอฝันงวดนี้จะไม่วงกลมให้นะคะเพราะว่ามันน้อยแล้วนะคะอ่ะพี่เดย์ชอบเลขอะไรคะ
ครับ ครับ ผมชอบอยู่สามเลขนะครับ
อ๋อสามเลขก็สามเลขค่ะ
ก็คือ แปดสอง แปดสาม และ แปดห้า
เหรอสำหรับทอฝันชอบแปดแปดนะคะ
ใช่แล้ว อ่า นะครับไม่รู้นะครับลองไปซื้อลอตเตอรี่ดูครับ
อ่าไม่รู้นะ ต่างคนต่างชอบไม่เหมือนกันบางคนบอกว่างบน้อยอยากซื้อตัวเดียว
ใช่ ครับ
ก็มันแล้วแต่ดวงน้องให้แล้วคุณก็ไปเลือกเอาใครจะบ้าซื้อทุกเลขนะแต่ว่าคนที่ซื้อทุกเลขได้ก็คือต้องมีคนที่มีทุนเพราะฉะนั้นอย่าว่าว่าเพจนี้นะคะว่าให้เลขเยอะสุดท้ายให้เลขเยอะคุณก็ซื้อตามที่คุณอยากจะซื้ออยู่ดี
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ ครับ ใช่ ครับ ได้ครับ
นะคะไม่มีใครบ้าซื้อตามทุกตัวได้หรอกนะสุดท้ายจะถูกหรือไม่ถูกไม่ขึ้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับน้องเพชรกล้านะคะไม่ขึ้นอยู่กับทอฝันไม่ขึ้นอยู่พี่เดย์พวกเราสามคนนะคะสองคนกับอีกหนึ่งอีกหนึ่งองค์เทพนะคะ
ครับ ครับ ครับ
นะคะก็ทำหน้าที่ของเราจบแล้วแต่เพียงเท่านี้ที่เหลือก็เป็นบุญเป็นกรรมเป็นดวงเป็นบุญกุศลอะไรของคุณเองที่คุณจะไปแสวงเอาเองซึ่งเราไม่รับประกันนะคะอย่ามาว่าเพจนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนเพจเรื่อยมานะคะแต่เทวาลัยยังไม่เสร็จสนับสนุนต่อไปจนกว่าเทวาลัยจะเสร็จนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่แล้ว ครับ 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 ขอบคุณครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับต้อนรับนะครับปีใหม่ไทยเดือนแห่งปีใหม่ไทยนะครับเดือนเมษายนนะครับและพวกเรานะครับผมกับอาจารย์ทอฝันหรืออาจารย์แบงค์เนี่ยครับมีเพจนี้แค่เพจเดียวนะครับถ้าเห็นเพจอื่นแสดงว่าไม่ใช่เพจของเราไม่ใช่ถ้ามีหน้าคุณทอฝันหรือหน้าผมนะครับแสดงว่าไม่ใช่เราถ้าเกิดว่า
ใช่ เดือนใช่เดือนแห่งปีใหม่นะคะ ใช่ อ่า อ่า ถ้า
ใครไปทำอะไรนะครับที่นอกเหนือกว่านี้ไปเรียกเก็บเงินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการพนันไม่ใช่เราทั้งสองนะครับก็
ใช่ค่ะ ใช่
บอกไว้ตรงนี้นะครับผมขอให้โชคดีนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะโชคดีค่ะ
รวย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 ครับผม